ตลาด Forex มีเงินวันละวันละ กี่ สามร้อยล้านล้านเหรียญต่อวัน คุณจะเอามาเท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวไหมครับ ด้วยศักยภาพที่เงินหมุนเวียนต่อวันขนาดนั้นน่ะคุณสามารถเอามาปั้นพอร์ตหรือว่าเทรดสร้างชีวิตได้สบายๆเลย ผมยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะคุณพอร์ตคุณพอร์ตคุณสักหมื่นเหรียญน่ะคุณเทรดสัปดาห์หนึ่งได้ห้าร้อยเหรียญก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ happy ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์เดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนทั้งปี <laughs> นึกออกไหม เดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งโตโหร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย เออคือปกติเราเทรดไม้ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ มีสต็อกให้ยี่สิบไม้ใช่ไหมในการ เอส แอล นะครับ เออค่าเฉลี่ยจะยี่สิบแต่ถ้าเกิดเทรดสิบไม้เทรด สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ออกได้สิบไม้นะครับ <laughs> ปั๊มพอร์ตหน่อยปั๊มพอร์ตหน่อยนะครับ ถ้าเราจะขยับ volume แบบปกติเราเทรดไม้ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไม้ละ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราต้องดู ดูตลาดนะดูตลาดคือยังไงเนี่ย ให้เราเห็นเป็นมี volume slope ขึ้น slope ลงอย่างเงี้ยสวยๆไม่มี sideway แบบนี้ sideway แบบนี้ไม่น่าเทรดเนี่ยแบบเนี้ยสวยๆได้ ครับอ่าดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเนี่ยเป็น slope สวยๆเนี่ย เทรดได้เลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสบายมาก